ปกติเวลาไปใกล้ๆกันก็ต้องไปอะไรพวกแบบ อัมพวงอัมพวา
อ่ะตลาด
ค่ะ
ไปตลาดน้ำอะไรอย่างนี้
น้ำ อืม
แล้วแต่นายกอาจจะบอกไกลไปจะไปต่างจังหวัด
อ่า
แล้วไปใกล้ๆไปที่ไหน
เอามัน ไปข้างทำเนียบดีกว่า
ฮะทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะจะมีตลาดน้ำ
เอามันก่อนนายกเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเนี่ยข้างทำเนียบมีคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ย
ครับ อ่าใช่ใช่
ค่ะ
โอ้โหพื้นที่พัฒนาทำตลาดน้ำได้ผมไม่ได้พูดเล่นด้วยนะอันนี้นายกพูดนะไม่ได้พูดเล่นคิดจริงไปไปมามานายกคิดจริงกทมรับไปทำแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศแนวคิดตรงนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำเนียบรัฐบาลที่เป็นสัญลักษณ์ของการบริหารประเทศก็ดูสดใสขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่การจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ดึงเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เรื่อยมาถึงการจัดกิจกรรมตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพที่ข้างทำเนียบรัฐบาลริมฝั่งคลองผดุงกรุงเกษมและในอนาคตก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมเกิดขึ้น
แล้วในเช้าวันที่ผมได้ไปเปิดงานกล้วยไม้นั้นก็ได้เห็นคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งมีน้ำที่สะอาด และมีพื้นที่ที่ว่างพอสมควรนะครับข้างทำเนียบมีบรรยากาศที่ดีก็คิดว่าประเทศไทยนั้นน่าจะมีสถานที่และสิ่งสวยงามที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับเพื่อจะสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนเหล่านั้นนะครับผมได้สั่งการให้ทดลองจัดตลาดน้ำบริเวณข้างคลองผดุงกรุงเกษมนะครับเพื่อจะจำลองวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ ของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพนะครับ
จากคำกล่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติว่าต้องการใช้พื้นที่บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและสื่อถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยส่งผลให้พื้นที่บริเวณนี้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นอกจากจะมีตลาดกล้วยไม้แล้วยังจะมีตลาดน้ำจำลองเกิดขึ้นซึ่งภายในตลาดน้ำจำลองนั้นจะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มผลไม้และของขึ้นชื่อของกรุงเทพมหานครค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหลังดิฉันนี้นะคะคือการทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครโดยรอบบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศรวมวิถีชีวิตของสองฝั่งคลองเข้าด้วยกันค่ะ โดยตลาดน้ำจำลองจะใช้พื้นที่ต่อเนื่องจากตลาดนัดกล้วยไม้ที่จัดอยู่ก่อนแล้วซึ่งเมื่อรวมพื้นที่ทั้งสองตลาดริมคลองผดุงกรุงเกษมจะมีระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรจากการสอบถามจากผู้ค้าและประชาชนบริเวณตลาดนัดกล้วยไม้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วยกับกิจกรรมตลาดน้ำที่จะเกิดขึ้นเพราะถือเป็นการบูรณาการพื้นที่ร่วมกันและน่าจะส่งเสริมให้มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานมากขึ้นกว่าเดิมเพราะปัจจุบันเมื่อมีตลาดกล้วยไม้เพียงแห่งเดียวสามารถเรียกผู้ชมได้เพียงเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
ก็คิดว่าจะดีขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นตลาดต้นไม้อย่างเดียวระยะยาวคนอาจจะเบื่อแต่พอมีตลาดน้ำเสริมมาผลไม้อะไรเสริมมาปุ๊บก็จะอาจจะทำให้คนที่ว่า อยากมาเดินอยากชมของใหม่ๆคือแปลกตาขึ้นอาจจะดึงลูกค้าเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย ไม่ค่ะลูกค้าคนละกลุ่มอยู่แล้วค่ะกลุ่มนู้นเขาก็มากินอาหารมาอะไรกลุ่มนี้เขาก็ชมกล้วยไม้มาแล้วเขาก็เดินชมทั่วงานอยู่แล้วค่ะลูกค้าขอให้มาอย่างเดียว
จริงๆมันจะต้องตลาดน้ำต้องอยู่ต่างจังหวัดหรือ รอบๆเมืองปริมณฑลใช่ไหมคะทีนี้เข้ามาอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยมันก็น่าสนใจคือเราไม่ต้องเดินทางออกไปนอกเมืองเราอยู่ในนี้เราได้ทั้งต้นไม้กล้วยไม้ตลาดน้ำคือมันคู่กันไปคนที่ สนใจเรื่องตลาดน้ำก็จะมาแล้วก็บังเอิญก็มาได้ต้นไม้ไปด้วยตรงนี้มันจะเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่ไม่ชอบต้นไม้แต่ชอบตลาดน้ำหรือชอบ ต้นไม้ก็ชอบตลาดน้ำก็ชอบก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ขณะเดียวกันด้านกรุงเทพมหานครก็เตรียมความพร้อมในการจัดงานด้วยการส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบคลองผดุงกรุงเกษมไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดคูคลองการตัดกิ่งไม้ที่ยื่นเข้ามาในบริเวณที่จัดงานและในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเตรียมประชุมแผนผลักดันตลาดน้ำแห่งนี้ จากการจำลองบรรยากาศรวมวิถีชีวิตของสองฝั่งคลองเข้าด้วยกันหลายรายประเมินว่านอกจากจะช่วยสร้างสีสันให้บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมแล้วยังช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เขตดุสิตรวมถึงผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบจราจรอีกทั้งพื้นที่บริเวณนี้ยังจะเป็นพื้นที่นำร่องให้จัดในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะเจรนุชกองทองหนาวยี่สิบหกรายงาน